งานวางแผนกำลังคนจะต้องดูว่าวางแผนเนี่ยวางแผนเพื่ออะไร ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับข้อมูลที่อยู่ในฝ่ายบุคคลเนี่ยกับข้อมูลความเป็นจริงในโรงงานเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ อาจจะมีการย้ายโดยไม่บอก HR ฝ่ายบุคคลนะครับ การวางแผนกำลังคนเนี่ยปีหน้าเนี่ยยอดการผลิตของบริษัทของเราเนี่ยนะครับอาจจะมีการลดลงนะครับเขาจะต้องมีการประสานกับทาง HR ด้วยว่าเราจะลดคนลงจะแยกย้ายจะ rotate คนกระจายไปอยู่แผนกไหนบ้าง นี่คือการคาดคะเนประเภทจำนวนของพนักงานนะครับ เราอาจจะมีการทำแผนประกาศมาเฉพาะกิจว่าบริษัทจะมีการลดกำลังคนโดยมีการเกษียณอายุก่อนกำหนดนะครับ คนอายุ ห้าสิบห้า ขึ้นไปจะมีโอกาสเสนอการขอเกษียณอายุโดยมีสวัสดิการโดยมีค่าตอบแทนในการเกษียณอายุมีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นแผนการลดกำลังคนอย่างถูกกฎหมายนะครับ การลดกำลังคนเนี่ยมันอยู่ที่ความสมัครใจ พนักงานบางคนอายุ ห้าสิบห้า แล้วเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วเขาไม่อยากทำงานกับบริษัทแล้วเขาเหนื่อยเขาอาจจะมายื่นคำขอกับบริษัทว่าจะขอเกษียณก่อนกำหนด เราก็ต้องดูว่าคนเนี้ยตำแหน่งของเขาตำแหน่งสำคัญไหมเขาเขียนข้อเสนอมาบริษัทดูแล้วว่าโอเคใช้ได้ บริษัทก็สนองตอบไป ถึงวันสุดท้ายจ่ายเงิน จ่ายเงินเสร็จก็จากกันด้วยดี นี่คือการทำแผนการลดคนนะครับ